ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอติตตาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาติกินจิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคลาอัตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเย ธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหขีนังปุรานัง นัตติสัมภวังเวลาตจิตตายติเกภวัสสมิเตขีนปิจาอเวโรนิสันตานิปันติติรายตายัมปฏิโปอิตังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตติโหตุ